น่ากินมากไข่เต็มกระดองเลย
ยังไง
อืมแซลมอนซาซิมิกับเส้นเล็กอืมวันนี้เขามาบอกชั้นผิดนะคือเขาอยู่ชั้น G ใช่ไหมเขามาบอกพี่การว่าชั้นสี่โกรธอยู่เป็นสิบนาทีอะ
ไม่อะไรนะหัวเราะ
เราไม่ได้หัวเราะ
นั่งหัวเราะ
เราใส่แมสอยู่อยู่อย่าใส่ร้ายเรา
นั่งหัวเราะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะสำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วมันไม่โฟกัสอยู่อ่ะ
ไอ้เขาบอกให้คลิประยะห่าง
วันนี้เราจะมาตัดผมกันจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ออกจากบ้านเลยแต่ว่าผมมันยาวมากดูดิดูผมพี่การเอาอันนี้ไม่ได้ตัดนะนี่หัวล้านแต่ว่าผมโดยรวมเอ้ยแต่ว่าผมโดยรวมอ่ะยาวแล้ว
อ่า
ก็เลยอ่ะผมมันต้องออกมาตัดข้างนอกอ่ะเนาะ
ตัดในบ้านก็ได้
ตื่นยังตื่นยังเราอ่ะมันจะตัดยังไงในบ้านอ่ะ
ตัดในบ้านก็ได้ ไม่ คือเอาง่ายๆนะไม่เจอใครมาประมาณกี่วันวะ
คือไม่เจอคนมานานมาก
ประมาณเกือบยี่สิบวันได้
เออ
จะจะจะเป็นเดือนแล้วอ่ะ
เนี่ยวันนี้ก็เลย
อ่า
ก็เลยถือโอกาสมาลองกินยำตอนนี้เราอยู่กันที่ Siam Paragon
อ่า
อ่าซึ่งปกติแล้วร้านยำในพารากอนไม่มีคือจะต้องข้ามไปฝั่งสยามหรือว่าแบบว่าไปกินบรรทัดทงบรรทัดทองอะไรเงี้ยพารากอนไม่เคยมียำคุณผู้ชมเข้ามาว่าเคยคุยกับเพื่อนๆกันไว้ว่าแบบคิดว่าร้านยำร้านไหนจะเปิดที่พารากอนเป็นร้านแรก
อ่า
วันนี้วันนี้เจอแล้วจ้าร้านยำที่พารากอนคุณผู้ชมร้านชื่อเบิร์นบุษบา
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกคอนเซปต์คือยำไฟแลบ
อ่า
ย่างไฟลุกอ่าคือเขาจะเด่นเรื่องยำแล้วก็ของย่างวันนี้คุณผู้ชมเนื่องจากว่าเราไม่ได้ออกมากินข้าวนอกบ้านนานเราจะสั่งยำทุกเมนูของร้านเบิร์นบุษบาแล้วก็เราจะสั่งย่างเกือบทุกเมนู
จะบอกว่าราคาไม่ใช่เล่น
คุณผู้ชมยำร้านนี้สมกับที่อยู่ที่ Siam Paragon ราคาไม่ใช่เล่นๆเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณภาพวัตถุดิบแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าตื่นเต้นนะไม่ได้ออกมาข้างนอกนานตื่นเต้นไหมเนี่ย
ๆอ่า รู้สึกไม่ชิน
อยู่ในห้องมาเกือบเดือนอะ
เกือบเดือน
อยู่แบบเหงาๆมาเกือบเดือน
อ่าพูดไม่เป็นแล้วเนี่ย
พูดไม่เป็นแล้วเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวจะกินข้าวแบบใส่แมสนะคุณผู้ชมนะ
เออเจาะรูทุยเดี๋ยวเราใครที่ติดอ่า
อ่า
ยังไม่กดก็กด subscribe ได้
<laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเม่ามอยด้วยนะคุณผู้ชม บอกเลยว่า วันนี้ที่รอคอยนะพารากอนมียำแล้วจ้า
อันนี้มีคนกวนตีนครับผม
ทำไมอ่ะเรากวนตีนยังไง
บอกมันอยู่ชั้น G บอกชั้นสี่
อ่า ร้านนะคุณผู้ชมร้านเบิร์นบุษบานี่อยู่ชั้น
อ่า
Siam Paragon ชั้น G นะอยู่โซนที่เป็นร้านอาหารเยอะๆก่อนจะเดินเข้ากูเม่มาร์เก็ตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ลองมาเดินหาดูได้ร้านตกแต่งสวยงามนะอย่าไปเดินหาชั้นสี่นะร้านอยู่ชั้น G ตลก
อะไรของแกเนี่ย
คุณผู้ชมอาหารมาครบแล้วนะคะ คือออกตัวก่อนว่าคือเรามาแบบตัดผมกันเองแล้วเราก็มาถ่ายกันเองแวะถ่ายแบบไม่ได้ตั้งตัวเพราะว่าพอเห็นพารากอนมีร้านยำก็ตื่นเต้นมากเออช่วงนี้ก็ผู้ชมอาจจะเห็น vlog แบบถ่ายง่ายๆกันไปก่อนเพราะว่ายังไม่อยากแบบกองใหญ่จัดเออตะกงตะกล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าแบบ บทเกิดอะไรเป็นยังไง
ใช่ก็เออเดี๋ยวจะคิดถึงกันก็เห็นว่าร้านน่าสนใจและที่สำคัญตอนนี้อาหารที่อยู่ข้างหน้าคือน่ากินมากสมกับที่เขาบอกว่าอะไรนะแซ่บไฟลุกย่างไฟแลบ
อ่า
ใช่ป่ะหรือแซ่บไฟแลบย่างไฟลุก
อ่า
ไม่รู้เลยแต่ว่ายำน่ากินมากเขามาสั่งเป็นยำหมึกสายนะเพราะพี่การชอบกินปลาหมึกใช่ไหม
อ่า
มียำหอยแครงมีเป็นยำข้าวโพดกุ้งสดไข่เค็มซึ่งคล้ายๆกับตำข้าวโพดมากเลยต้องชิมรสชาติแล้วก็อันนี้น่ากินมากยำบุษบาซาซิมิ คือไม่ได้มีแค่แซลมอนนะเขาเหมือนจะมีปลาแบบซาซิมิอันอื่นมาด้วยใส่เข้ามาแล้วก็ยำปูไข่ดองอันนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าชอบกินมากๆนะคะ
น้ำลายไหลเลยอ่ะ
เออแล้วเราก็สั่งเป็นแบบเนื้อเสือร้องไห้ รวมย่าง
อ่า
แล้วก็ปลาหมึกรวมย่างอันนี้ให้พี่การเลยโดยเฉพาะ นี่นี่เป็นปลาหมึกแบบตัวแรกๆเขามาตอนพี่การแบบอยู่นู่นอ่ะเขามาเคยส่งปลาหมึกไปให้แล้วเป็นแบบไข่ปลาหมึกแล้วพี่การก็บอกว่าเหนียวมากกินไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองชิมไปทีละอย่างดีกว่านะคะ
ทำไมมันเหงาวะ มันรู้สึกเหงาเหงา
พารากอนเงียบมากอย่างแรกที่อยากจะบอกแล้วก็ร้านรวงต่างๆก็เขามีการจัดโต๊ะใหม่นะเว้นระยะอย่างดีมีที่กั้นพลาสตงพลาสติกอ่านี่คือขอลองที่ยำปูไข่ดองก่อนคุณผู้ชมเพราะว่า น่ากินมาก จะให้ดูความน่ากินของยำปูไข่ดองและนี่คือปูไข่ดอง น่ากินมากไข่เต็มกระดองเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาน้ำยำราดก่อน
เป็นยังไง
อร่อยมาก ยำอร่อยมาก
อ่ะ
คุณผู้ชม ยำอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่การลองชิมยำหมึกสาย
เส้น เส้นเล็กหอมมาก
นี่เขามีเป็นเส้นเล็กนะ
กลิ่นหอมแบบกระเทียมเจียว
ชอบมากเลยนะกระเทียมเจียวเนี่ย
เจียว
อ๋อ นึกว่าจะไม่แก้ซะแล้ว <laughs> มานานแล้วมานานแล้วเอาช้อนช้อนดิช้อน วันนี้เขามาบอกชั้นผิดนะคือเขาอยู่ชั้น G ใช่ไหมเขามาบอกพี่การว่าชั้นสี่โกรธอยู่เป็นสิบนาทีอะนั่งบนเป็นสิบนาทีอะ อันนี้ขับรถกันมาไง
เดินลงมา
คนละคัน
เดินลงมาไม่อะไรนะหัวเราะ
เราไม่ได้หัวเราะ
นั่งหัวเราะ
เราใส่แมสอยู่อยู่ใส่ร้ายเรา
นั่งหัวเราะเธอ
นี่จะบอกว่ายำนะคะคุณผู้ชมอันนี้ยำหมึกสายในยำเนี่ยเครื่องยำเขาจะมีเป็นผักชีฝรั่งมีสายบัวไม่ใช่ไหลบัวนะ
อ่า
มีสายบัวแล้วก็มีหอมแขกอ่า
เราเคยบอกเฮ้ยเราเคยถามแล้วว่ามันต่างกันยังไง
เอ้ยไหลบัวจะเล็กกว่าแล้วก็จะกรอบกว่าอ่าตักให้ ร้านดีมากนะทุกจานมีช้อนกลางหมดคุณผู้ชม อร่อยปะ ยำอร่อยมากเลยอ่ะคือปลาร้าอันนี้เราสั่งแบบใส่ปลาร้าหมดเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าพักจะมาแบบนั่งไม่กินปลาร้าแล้วแต่ว่าหอมมากแล้วก็อร่อยมาก ก็ใช้ช้อนกลางนะคะเป็นตัวอย่างที่ดี อร่อยไหมหมึกสายอร่อยเนาะยังไม่ได้ชิมขอปูไข่ดองก่อน อืมปูไข่ดองก็ดี
ทำหอมหอมนะ
คุณผู้ชม มาให้สั่ง ดีมากแต่อย่ารีบสั่งเดี๋ยวเหนียวขออนุญาตลองของย่างหน่อยเขาบอกว่าของย่างนี่แซ่บไฟลุกย่างไฟแลบแซ่บไฟแลบย่างไฟลุกอ่า
มันไม่เปิดดูให้มันจบๆไปเลย
ฮะ ไม่เดี๋ยวดูสคริปต์ไง เมื่อกี้คือระหว่างนั่งรอก็เลยนั่ง search ดูว่าไอ้ร้านเบิร์นบุษบาเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดร้านยำเราจะรู้จักใช่ไหมเบิร์นบุษบาคุณผู้ชมเป็นร้านยำในเครือของไอเบอรี่
อ่า
เหมือนกับเขาแตกลายออกมาเป็นร้านยำซึ่งบอกเลยว่า
ว่า
ร้านในเครือไอเบอรี่ก็จะมีพวกแบบร้านที่เราชอบกินทั้งนั้นเลยพวกกับข้าวกับปลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็อร่อยพอเขาแตกลายออกมาเป็นร้านยำก็เลยมั่นใจได้ว่าน่าจะอร่อยซึ่งก็อร่อยมากๆนะคะบอกเลยว่าอร่อยมากๆเอาจริงนะตามตรงนึกว่าร้านแรกที่จะแบบมาเปิดที่พารากอนอ่ะจะเป็นแนวแบบ อาฟเตอร์ยำแบบไฮโซอะไรเงี้ย
อ๋อคือมาถึงนานแล้วแล้วก็บอกว่าชั้นสี่
ปลาหมึกดีมากไม่เหนียวเลยกินปลาหมึกยัง
ตำข้าวโพดไข่
แต่น้ำยำมาเอาดีๆอร่อยมากอ่ะ คุณผู้ชมเมื่อกี้เขามาใช้แอลกอฮอล์แล้วนะ ใช้มือจับข้าวเหนียวเดี๋ยวดราม่า แซลมอน นี่อันนี้เป็นยำแซลมอนกับข้าวเหนียวนะคะ อืม นี่เป็นร้านแรกเลยที่ได้ feel นี้ มันเป็นซาซิมิแบบรสเป็นซาซิมิเลยอ่ะ เหมือนกินน้ำยำอ่ะ เปรี้ยวหวาน หอมปลาร้ากับซาซิมิญี่ปุ่นอ่ะ อ๋อเรารู้แล้วทำไมเราได้รสญี่ปุ่น มันมีรสของอิคุระไข่ปลาแซลมอนเข้ามาด้วย พอกินเข้าไปในยำ ไม่เคยกินยำที่ใส่อิคุระมาก่อน มันก็มีแต่ใส่ไข่ไข่ปลาเล็กๆสีส้มอ่ะที่เขาเรียกกันไข่กุ้งไข่กุ้งอ่ะ
อ่า
แต่ว่าไอ้ไข่ปลาแซลมอนอย่างเงี้ย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไข่ปลาแซลมอนด้วยอยู่ในยำ เส้นเล็กแบบนี้ถึงจะอร่อย หอมมาก เอาจริงนะยำอร่อยมาก อร่อยแบบยังงงอยู่เลยว่าอร่อยเหมือนแบบเหมือนร้านไหน ขอชิมยำหมึกสายหน่อย คือคุณผู้ชมนี่เป็นร้านเชนร้านแรก หมายถึงว่าเป็นเครือร้านอาหารใหญ่ร้านแรกที่เปิดร้านยำส่วนมากมันจะมีแบบร้านยำที่แบบเป็น individual เปิดเนาะเป็นคนแบบคนนู้นเปิดคนนี้เปิดอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติยังไม่มีแบบบริษัทใหญ่ๆมาเปิดร้านยำลงมาเล่นกับยำซึ่งบอกเลยว่าพอไอเบอรี่ลงมาทำอ่ะ ทำได้ดี น้ำยำน่าจะรสชาติเหมือนกันแบบใส่ปลาร้านะ ปลาร้าไม่เหม็นเลย คือร้านยำไฮโซ สีน้ำปลาร้าคุณผู้ชมเห็นเลยว่าเอ่อน้ำยำอ่ะเห็นเลยนะว่าเขาใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งการที่ใช้พริกแห้งเนี่ยมันจะเผ็ดแล้วก็หอม โอ้โห โชว์หน่อยเหอะคำนี้ แซลมอนซาซิมิกับเส้นเล็ก ปูไข่ดองดีมากดีแบบ
แซลมอนเกรดดีมากเลยนะ
คือกินแล้วรู้สึกถึงความเป็นซาซิมิจริงๆอ่ะขอชิมเนื้อเสือร้องไห้หน่อย อันนี้เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะคะ เป็นหนึ่งในของย่างที่เราสั่งมา อืม อืม เนื้อนุ่มมาก
เป็นเนื้อวัวมือแรก
จริงเหรอ
ที่ปูไข่
เออ ใช่
อ่า
อืม มีวาซาบิในน้ำยำของซาซิมิอ่ะ นิดนึง หรือไม่ก็ทานในซาซิมิมา ปูดีมาก เราถึงไม่ชวนยูกินเลยเห็นไหม
ทำไมคุณเป็นคนห่วงอาหารนะ
ไม่อาหารมันยังไม่ไม่สุก เราก็กลัวว่ายูทานแล้วจะแบบปวดท้องอะไรเงี้ย ในยำ บุษบามหาสมุทรเขาจะมีปูม้ามาด้วย เดี๋ยวชิมปูม้าหน่อย อึ
หิวปูแหละ
เออหิวปู อยากกินปู มาหลายวันแล้ว
หอยน่ากินมาก หอยแครงกับ เส้นเล็ก
ยำอร่อยมาก มากมาก อันนี้เป็นเส้นเล็กกับกุ้งสด ชุดรวมย่างนะคุณผู้ชมเขาจะมีคอหมูย่าง มีไส้ย่าง แล้วก็น่าจะเป็นแบบหมูย่างอะ ประมาณนั้น วันนี้ไม่เห็นกินปลาหมึกเลยปลาหมึกอร่อยมากนะ หอยแครงก็อร่อยว่ะ ลวกมาพอดีมากเลยอ่ะ
ไซส์กำลังดีนะ แบบนิ้วโป้ง
หอยแครงค่ะ ตั้งแต่อยู่เข้าโรงพยาบาลไปอ่ะจนถึงเมื่อวานอ่ะ เรานอนไม่หลับสนิทเลยนะ สองสามอาทิตย์อ่ะ <laughs> ถามอะไรวะ มันควรจะเป็นเรื่องเศร้าสิ
ทำไมคุณโกหกคุณผู้ชมอีกแล้ว
ไม่มันแบบมันหลับไม่สนิทจริงๆนะ มันแบบ หลับหลับตื่นตื่นแล้วก็ฝันร้ายอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นห่วงเหรอ
ต้องไปทางไหนนะ
กลัวติด
อ๋อ
นอนไม่หลับเลยกลัวติด
<laughs> ยิ้มแบบนี้คืออะไร คือเราอ้วนเหรอ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
เป็นเพราะว่าเราผมยาวหรือเปล่า อร่อยไหม
นี่ก็อ้วนขึ้น
ไม่จริง ยูผอมมาก หล่อด้วยดูดิ ถ้าดูดโค้กยังหล่อเลยอ่ะ
หอมมากเลยอ่ะ หอมมากเลยดูดิ โอ้
คุณผู้ชมสำหรับร้านเบิร์นบุษบานะคะ Siam Paragon ชั้น G เป็นร้านยำ
ชั้นจีนะ
แล้วก็ชั้น G ชั้น G ชั้น
ชั้นจีนะอ่า
G เป็นร้านยำแล้วก็ร้านแบบของย่าง
อ่า
ที่เขามาการันตีเรื่องรสชาติเลยว่าอร่อยมาก ยำอร่อยมากๆ ถ้ามาแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้สั่งยำใส่ปลาร้าแล้วก็อยากจะให้สั่งยำซาซิมิ
อ่า
ยำบุษบาซาซิมิเนี่ยนะ แล้วก็ ยำปูไข่ดอง ปูไข่ดองดีจริงๆ คือปูดีมาก เนื้อแบบเยลลี่อ่ะ แล้วก็รสชาติกำลังดีกินกับน้ำยำของเขา แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้อย่าลืมเส้นเล็กดีมาก เฮ้ย เราก็ไม่อ้วนนะยู ยูบูลลี่เราทำไมอ่ะ
ผมไม่ได้พูดอะไรสักคำ
มาลองกันได้นะคะ เบิร์นบุษบา เปิดปิดตาม Siam Paragon เลย ลองดูว่า Siam Paragon เปิดเมื่อไหร่ ปิดเมื่อไหร่ ช่วงนี้ห้างปิดสองทุ่ม แต่ว่าในอนาคตก็คงจะปรับเวลาไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูหน้าคนว่างงาน ผับปิดปุ๊บ ว่างงานปั๊บเลย
ทำไม ผมไม่ได้ว่างงานตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแล้ว
อ่า คุณผู้ชมให้ทำงานนิดๆหน่อยๆอ่ะก็บ่นเฮ้ยเข้าใจป้าว่าแบบยูอยู่โรงพยาบาลเราก็
คือผมคือคือผมคือผมเป็นโควิดนะผมไม่ได้เป็น แบบท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย
ยูอยู่โรงพยาบาลเราก็กลัวยูว่างไง เราก็แค่ส่งงานให้ทำอ่ะมันทำไมอ่ะมันแบบ ไม่เข้าใจความปรารถนาดีของเราเหรอ
ไปไล่ดูเลยมีใครเขาทำงานกันบ้าง
ไปดีกว่าคุณผู้ชม